สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้ พามา ตัดใบมะเขือเทศนะคะ คือเขาอิเละเขะขะกันเยอะ ก็เลยพามาตัด ใบมะเขือเทศกันวันนี้ โอ้ยเสียง ทุกคน <laughs> แล้ววันนี้เข้ามาทำถนนด้วยเนาะ หน้าบ้านเลย เสียงดังมาก ตัดใบเขาออก เกลี้ยงก้างไปหมดนะ ตัดใบ หาตัดใบเขาออก เพื่อให้เขาแบบ แล้วเราเปลี่ยน มุมของต้นพริกด้วยเนาะ แล้วก็ผักลงไปใส่กระถางนะคะ ใบเขาเยอะ มองไม่เห็นลำต้น เป็นพริก อันนี้ใช่ต้นอะโวคาโดไหมเนี่ยโอเคเขาขึ้น เราเคยไปฝังไว้ แล้วเราไม่เคยปลูกอะโวคาโดนะ เราเปลี่ยนมุม ต้นพริกมาไว้ที่นี่นะคะ คือแบบ รากเขาแบบได้ชัยลงดินนะทุกคน แล้วคือแบบว่า เลิศมาก yes คือเขา ออกดอกทุกคน เอาไปใส่กระถางเนาะ ไม่ยอมออกดอกให้เสียที นำมาลงดินแค่นั้นแหละทุกคนเอ้ย ออกดอกให้ละ นี่ก็ ผลเล็กๆน้อยๆตะมุตะมิ มันก็ มีต้นเดียวนั่นแหละค่ะ พริกพวง พวงจริงๆนะทุกคน เป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยดูสิ พอได้เก็บกินนะ มะเขือ เดี๋ยวจะตัดใบมะเขือสักหน่อยเนาะ จะได้เสียง เขาทำถนนหน่อยเนาะรถบรรทุกคันใหญ่นะคะ เขาจอดอยู่หน้าบ้าน ตัดใบเขาออกสักหน่อย ตัดแหนงออกด้วย และ ก็ยังพอได้ เก็บกินอยู่นะกะเพรา มะเขือจะออกชุดใหม่ก็ พอเลยพอดีเลย เก็บซุป <laughs> ได้กินไปแล้วนะซุปรอบแรก ก็ นี่เลย บัวบก เราตัด ใบเขาออกไปใส่ช่องฟิตนะคะทุกคน ก็เปลี่ยนดินให้เขาใหม่ แล้วก็ อุ๊ย เด็กน้อย เล่นดินอยู่ นี่ก็เปลี่ยนมาใส่กระถางนะคะ เดี๋ยวบางทีเราไป ธุระแล้วไม่มีเวลาทำเนาะ ก็เลยแบบเอาเขาลงมาใส่กระถางไว้ นะคะ นี่ก็จะเป็นผักเพล นะ อยู่อเมริกามา6 ปี พยายามจะปลูกผักแพรวทุกปีไม่เคยติด ขนาดพระถอนให้มาต้นแบบ อย่างใหญ่นะทุกคนพร้อมราก ยังปลูกไม่ติดนะทุกคน ก็เลย ได้คุยกับ แม่บีก็เลยแนะนำบอกว่า เอาเขาไปแช่ให้รากเขาออกคืนหนึ่งแล้วก็ เอาเขาไปฝังดินไว้ แล้วก็ไม่ต้องเอาเขาออกแดดให้เขาอยู่ใน ร่มอย่างนั้นเนี่ย จนกว่าเขาจะแข็งแรง เนี่ยแหละค่ะทุกคนเห็นไหม <laughs> เราเห็นรากเขาออกทุกข้อเลยนะเราก็เลยแบบฝังดินเลยรากออกทุกข้องั้นก็ นะ ก็รอลุ้นกัน เรานะชอบกินมากชอบกินผักแพรว เด็ก เด็กเล่นอะไรวะ ตื่นเช้ามาก็มาเล่นดินทุกคน เดี๋ยวขอโนซี่หน่อยนะ นี่เห็นไหม นะ เหมือนท่อน้ำมันตันหรือยังไงไม่รู้นะคะ เขาเอาฝาท่อขึ้นมา เอาฝาท่อขึ้นมาเนาะ นั่นแหละค่ะ เสียง ให้ <laughs> ให้ yeah yeah babe พริกนี้ก็ยังพอได้เก็บนะทุกคน เก็บเข้าช่องฟิตก็ยังสดเหมือนเดิม Yes honey
Hi.
Truck honey
Try.
Yeah, fixing the road.
Take the rock.
Yeah. ทุกคนดู สวยมากเลยดอกชบา สะพรั่งเลย เดี๋ยวมะเขือแบบออกมาพร้อมกันเยอะเลยรุ่นนี้ เกลือซุปเหมือนเดิมนะคะ มีแปลงนิดนึงนะ มันพอแบบได้ปลูกได้เลย ตกแต่งเขาเอาละค่ะทุกคนไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม Thank you for you guys supporting me. I hope you guys have a good day. ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ ไปแล้วนะคะ